สวัสดีครับ อ่า จะมาพูดถึงเกม REVO THAILEAGE นะครับ อ่า ในวันเสาร์นะครับ ที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับ โปลิศเทโรเปิดบุญญจินดาพบกับหนองบัวพิชยะนะครับ โปลิศเทโรนะครับ ความพร้อมนะครับ ขาดเฉลิมศักดิ์อักขีนะครับ ปัจจุบันโปลิศเทโรอยู่อันดับ สิบเอ็ด นะครับ มี ยี่สิบสาม คะแนน ส่วนหนองบัวนะครับ อันดับ แปด ครับ มี ยี่สิบเก้า คะแนนนะครับ ขาดตัวเดียวนะครับ แอร์ตอนเตลาบาซี่ที่เหลืออยู่ครบนะครับ แฮมิลตันโซเลส บาลอสทาเดลี่นะครับ เลอสันเทียมราช ชัดชัยเจียกลาง อยู่ครบครับ อ่า ส่วนเทโลก็ขาดแค่เซนเตอร์นะครับ เฉลิมศักดิ์อักขี แนวรุกอยู่ครบนะครับ แต่ว่าเทโลมีเกมกลางสัปดาห์มานะครับ เกมกลางสัปดาห์กับบุรีรัมย์ที่เสมอ สองสอง ได้ทีเด็ดของอาทิตย์พุทธจินดาในช่วงทดเวลาครับ น่าจะล้าพอสมควรนะครับ ส่วนหนองบัวพักมาเต็มๆนะครับ จากจะมีชัยนอกบ้านนัดแรกนะครับ โค้ชวังน่าจะพาลูกทีมบุกมาเฉือนโค้ชอ้นนะครับ โปลิศเทโรได้ คิดว่าหนองบัวน่าเฉือนได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เกมนี้ อ่า เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ